สวัสดีครับ มาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับ วันนี้มาเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำครับ ว่างๆก็เลยอยากมาทำคลิปเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้รู้กันครับว่าใครที่เลี้ยงนกนี่ครับมันต้องเริ่มจากนกเล็กๆก่อนถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็น sun conure forpus ม็อง caique พวกนี้เขาจะเริ่มจากนกเล็กๆก่อนแล้วจากนั้นก็จากนกเล็กตรงนี้แหละเป็นจุดกำเนิดของนกใหญ่นะครับทุกคนใฝ่ฝันอยากมี blue gold scarlet green wing hyacinth แต่ผมจะบอกก่อนครับว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นอันตรายสำหรับนกที่มันต่างขนาดกันระหว่างพวก sun conure forpus กับพวก hyacinth พวก blue gold พวกตระกูลมาคอพวกนี้ขนาดมันต่างกันมันทำให้เกิดอันตรายระหว่างกันได้คือล่าสุดเนี่ยที่เอา lutino sun เข้าไปในกรงนั้นเนี่ยจะมี lutino red lor lutino sun นะครับอยู่ด้วยกันมันอยู่มากันสักพักแล้วนะฮะพออยู่มากันสักพักเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปในกรงเราไปเช็คนกเราจะเดินเช็คนกทุกวันคิดว่ามันอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่เอะใจว่าอะไรมันจะมีปัญหากันนะครับว่ามันจะทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่ามันจะเล่นกันแรงหรือเปล่าไปเจอครับปาก lutino sun ตรงเนี้ย ปากขนุนนะฮะโหโดนกัดนะฮะลึกเข้าไปเลย แบบจนเป็นห้อเลือดอะครับคือผมก็เลยคิดว่าโหแม่งถ้าไปเจอนกมาคอนะปากขาดแน่นอนอันนี้ก็เลยฝากเรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าการที่คุณเนี่ยจะเอานกเล็กๆไปไว้กับนกใหญ่เนี่ยมันต้องระวังด้วยไม่สมควรอย่างยิ่งถึงนกจะสนิทกันแค่ไหนก็ตามจะรักกันแค่ไหนก็ตามบางทีมันไปเล่นกับเขาพอไปเล่นกับเขาเรารู้สึกว่าสิ่งที่เล่นเนี่ยมันไม่แรงหรอกแต่อีนกใหญ่มันรำคาญมันก็กัดเอาตรงนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ต้องฝากกันด้วยนะครับแต่ตัวขนุนเนี่ยไม่เป็นไรแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อประมาณสัก4ปีที่แล้วผมจะมีตัว lutino galah ปล่อยบินเลยโหบินสนุกมากกาล่าเป็นนกชนิดหนึ่งที่รู้สึกว่าบินสนุกบินมันบินแบบเร็วฉวัดเฉวียนบินไปบินมาจะปล่อยบินกับ hyacinth นะครับแล้วก็ตัว camelot 3ตัวนี้อยู่ด้วยกันเลยเราคิดว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าตรงนี้ไม่ได้เป็นปัญหามันเล่นกันดีเราเปิดกล้องมันเล่นกันดีจูจีกันดีอยู่ด้วยกันดีตัวนึงกินอาหารอีกตัวนึงก็ลงมากินอย่างเงี้ยไม่มีปัญหากันเลยวันนึงขับรถกำลังไปที่เข้าเมืองที่หนองคายคนงานโทรมาบอกเฮ้ยคุณเงินนกตายตัวนึงก็เลยถามว่าตัวไหนอ่ะพี่ตัวไหนตายไอ้ตัวขาวๆที่คุณเงินปล่อยบินอ่ะโหชิบหายละหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยนะครับพอเปิดกล้องดูปรากฏว่าไอ้ตัว lutino galah เนี่ยมันไปจู่จีเขามันไปไซขนเขานู่นนั่นนี่เขาก็แบบง่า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  พอมันไซขนแรงๆอ่ะนกมันอ่ะหมั่นเคี้ยวมันไซขนแรงๆไปดึงขนเขาบางทีดึงเจ็บคุณลองคิดดูดิว่าไปดึงขนหน้าแข้งคุณอ่ะเจ็บปะ อย่างนั้นอ่ะผมว่ามันเจ็บอย่างนี้มันก็เลยรำคาญมันก็แบบกัดไปหน่อยนึงนี่ก็แบบ ถอยออกไปละสักพักก็เข้ามาใหม่จนมันรำคาญกัดที่หัวครับปัก กัดทีเดียวนะฮะกัดตรงเนี้ยที่หัวปักกัดปักทีเดียวอ่ะเนี่ยมันกัดเงี้ยเลยอ่ะปัก ทีเดียวแล้วคุณคิดดูดิไซส์ระหว่างไฮยาซินกับกาล่ามันต่างกันเท่าไหนอ่ะต่างกัน10 เท่าตัว นกตาย เสียใจแล้วเมียอยู่ข้างๆหันมาด่าบอกว่า ใช่ไหมให้ระวังแล้วก็ไม่ระวังเป็นไงล่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งเสียใจแล้วแบบเป็นนกตัวแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันปล่อยบินแล้วน้ำตามันไหลมาเองเลยนะตรงนี้ครับยังรู้สึกว่าคิดถึงแล้วก็รักมันอยู่เหมือนเดิมแต่ ไม่เสียใจเท่าเมียด่าเข้าใจว่ามันเจ็บใจมากเมียด่าเมียซ้ำเติมเหมือนโดนกระทืบอะอย่างเงี้ย อันนี้พูดเล่นนะพูดเล่นนะครับยังไงฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่เลี้ยงนกเล็กกับนกใหญ่ยังไงคุณก็ต้องระวังด้วยครับสักวันหนึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าคุณชอบเรื่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS นะครับเลี้ยงนกเลี้ยงให้ดีและต้องเข้าใจเขาครับว่านกต้องการอะไรการอยู่แบบไหนการอยู่ร่วมเป็นสังคมเนี่ยควรที่จะเอานกเล็กกับนกใหญ่ร่วมกันหรือเปล่าอันนี้คุณต้องดูรายละเอียดตรงนี้ดีๆนะครับฝากไว้ด้วยครับบ๊ายบายครับ